ครับผมวันนี้นะครับเราก็ตื่นกันมาแต่เช้านะครับ ผมก็อาจจะง่วงๆนิดนึงแต่ว่าเราจะต้องเดินทางไกลนะครับเราก็เลยต้องเดินทางแต่เช้าดังนั้นเราไปที่ไหนเราไปถึงกระบี่นะครับระยะทางกว่าเจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับเรียกว่าไปค่อนข้างไกลโดยเวลาเนี่ยผมเช็คดูแล้วจาก Google เนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับเราจะเดินทางด้วย อี สามร้อย อี นะครับ AMG Dynamic คันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการเดินทางในครั้งนี้เราจะต้องเติมน้ำมันกี่ถังนะครับเพราะผมเริ่มต้นเนี่ย ผมเติมมาเต็มถังแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปถึงกระบี่เนี่ยเราจะเติมน้ำมันกี่ครั้งนะครับแล้วเราจะไปทำอะไรที่กระบี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันครับไป เราก็ขับมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับตั้งแต่เช้าเนี่ยแวะกินข้าวกันสักพักหนึ่งตอนนี้ก็สามร้อยเกือบสี่ร้อยโลแล้วนะครับก็การมาในทริปนี้นะครับเป็นการทำบุญหรือว่าเป็นงาน ซี เอส อาร์ จาก Mercedes-Benz นะครับเรียกว่าทำมาทุกๆปีเลยนะครับกับการเดินทางที่เราเนี่ยเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็มาทำที่กระบี่นะครับวันนี้คือเราเดินทางอย่างเดียวเราไปนอนพักที่โรงแรมนะครับก็อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เราตื่นเช้าเราไปที่โรงเรียนเยาววิทย์นะครับที่เราจะไปทำ ซี เอส อาร์ นะครับและในครั้งนี้เพิ่มเติมก็คือเราก็จะไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้น้องๆกันนะครับก็เรียกว่ามากับ อี สามร้อย อี คันนี้นะครับ เป็น Plug-in Hybrid นะครับมีพละกำลังที่แบบเหลือเฟือนะครับในการขับขี่ พร้อมทั้งการทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยมันก็เงียบแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มนวลในการใช้งานนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับกับการเดินทางไกลเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างสบายนะครับในการวิ่งใช้งานทางไกลเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แล้วเพื่อนร่วมทางของเราเนี่ยก็มีทั้ง จี แอล ซี S Car จี แอล เอส หรือว่า จี แอล ซี ซี สี่สิบสาม อย่างเงี้ยนะครับโอ้โหตัวแรงๆทั้งเลยแต่ถามว่าผมตามทันไหมแน่นอนครับด้วย Plug-in Hybrid ของเราเนี่ยถึงผมจะนั่งกันมาสามคนของเต็มๆเลยนะครับ ผมก็เรียกว่าตามได้อย่างสบายนะครับไม่ได้ถูกทิ้งไปไหนไกลเลยเติมเพียงอีกหนึ่งถังเท่านั้นนะครับเราไปถึงกระบี่แน่นอนครับพร้อมกับใช้งานในเมืองกระบี่ได้แน่นอนครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาเติมน้ำมันเป็นถังแรกนะครับจากที่เมื่อเช้าเนี่ยเราเติมออกมาแบบเต็มเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในจังหวัดชุมพรนะครับเมื่อกี้เติมไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะครับเป็นเติม เก้าสิบห้า นะครับแล้วเราเหลือระยะทางวิ่งกันอีกนะครับกว่าจะถึงจุดหมายเนี่ยประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะครับแต่จริงๆเมื่อกี้มันยังไม่หมดถังนะมันก็ยังเหลือประมาณร้อยกว่าโลนะครับแล้วตอนนี้ที่ถังเนี่ยพอเต็มแล้วก็เขาแจ้งว่าอยู่ที่หกร้อยโลนะครับแต่จริงๆถ้าวิ่งลอยๆพร้อมกับใช้ไฟฟ้าไปด้วยนะครับก็อาจจะทำระยะได้ดีกว่านี้นะครับเพราะโดยรวมจริงๆแล้วคันนี้ก็พอมันมีเก้าเกียร์นะครับมันก็ทำให้วิ่งลอยๆแล้วมันก็ประหยัดพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อนะครับเพื่อไปถึงจุดหมายที่ จังหวัดกระบี่นั่นเองครับที่โรงแรมไปครับ ครับผมเราก็มาถึงสถานที่ที่เราเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เลอเมริเดียนเขาหลักนั่นเองนะครับเดินทางมาทั้งหมดแปดร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับเรียกได้ว่าเดินทางมายาวๆทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะครับแปดร้อยกว่ากิโลเนี่ยน้ำมันเนี่ยตั้งแต่เราเติมไปที่ชุมพรนะครับตอนนี้เราก็ใช้ไปอีกครึ่งถังนั่นเองนะครับ เรียกว่าฝนตกตลอดทางเลยวันนี้ผมก็ขอพักผ่อนก่อนนะครับพรุ่งนี้ไปดูกันอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับ
ครับผมเราก็ถึงตอนเช้าแล้วนะครับตื่นมาแต่เช้านะครับเราก็จะไปเยาววิทย์กันแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยสภาพเส้นทางกับการเดินทางอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราจะถึงเยาววิทย์นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับไป ครับผมเราก็มาถึงโรงเรียนเยาววิทย์กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเดินทางตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแปดร้อยกว่าโลด้วยกันนะครับนี่ครับรถข้างหลังที่เห็นทั้งหมดเนี่ยครับเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่จากกรุงเทพนะครับ หลากหลายรุ่นนะครับและในครั้งนี้นะครับการมอบของให้เด็กๆนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอะไรที่เรานำมามอบให้ในครั้งนี้ครับกับปีนี้นะครับมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
ก่อนอื่นนะครับเรามาทราบประวัติคร่าวๆของโรงเรียนเยาววิทย์กันก่อนโรงเรียนเยาววิทย์เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอกระโปงจังหวัดพังงาได้ก่อตั้งในปี สองพันหก หลังจากเหตุการณ์สึนามิซึ่งเป็นโรงเรียนประจำสำหรับเด็กด้อยโอกาส และในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีเด็กนักเรียนกว่าร้อยชีวิตชั้นเรียนก็ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามที่นี่จะมีครูประจำอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้และบางครั้งจะมีครูจากที่อื่นมาสอนภาษาเด็กนักเรียนที่นี่พูดได้มากกว่าสองภาษาการสอนของที่นี่จะเน้นสอนทักษะชีวิตควบคู่กับการเกษตรแบบยั่งยืนเรียนรู้และปฏิบัติไปพร้อมกันเช่นการเลี้ยงไก่เพื่อให้ได้ไข่ไก่มากินการปลูกผักและอื่นๆอีกมากมายและในปีนี้นะครับโรงเรียนเยาววิทย์ก็ได้รับการบรรจุเข้ากับกระทรวงศึกษาธิการ พอมาถึงนะครับน้องๆก็ต้อนรับเราด้วยอาหารกลางวันที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยนะครับตั้งแต่ไข่ไก่หรือว่าผักต้มนะครับหรือว่าน้ำพริกต่างๆนะครับซึ่งน้องๆเนี่ยได้ปลูกอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับเป็นอาหารที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในทุกๆปีนะครับกับอาหารถาดแบบหลุมหลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้จัดกิจกรรมพิเศษให้น้องๆได้รับชมกันนะครับกับกิจกรรมการฟันดาบจากนักกีฬาเหรียญทองแดงโอลิมปิกซิดนีย์หลังจากนั้นก็ได้มีการบริจาคเงินจากกลางปีและทาง Mercedes-Benz ภูเก็ตและทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยที่ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในครั้งนี้นะครับจำนวน สี่สิบสาม ต้นให้กับน้องๆเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับโรงเรียนเยาววิทย์ในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับผมและเสร็จสิ้นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการมอบของครับกับทาง Mercedes-Benz นะครับ เรียกว่าเป็นการทำประจำในทุกๆปีนะครับ ตั้งแต่เกิดสึนามิขึ้นมานะครับ กับโรงเรียนเยาววิทย์นะครับ และความพิเศษในครั้งนี้ก็คือการมอบไฟนั่นเองนะครับ ไฟที่เป็นแบบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มอบแสงสว่างให้กับเด็กๆในครั้งนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับผมก็ต้องเดินทางกลับแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ